ในป่ากาว่อมไปเลยที่งัวเอาไป ป้าไปนะ
แม่มันกิน
ป่ากาว่อมไปเลยงัวไป
แต่แม่มันกว้าง
เดินเดินดูดีๆ
แต่แล้วต้องอยู่แต่กว้างก็ มันที่ลงที่แก
ระวังนะระวังนะ อ๋อหมอไปลองเจมป่ากาว่อมก้าวไปกันเลยกาว่อมกลัว
กุ้งมันเกิด แม่ตัวได้ เดี๋ยวไม่ไป
จับได้ไหมตัวนี้จับได้ไหม ตัวนี้ เอออย่าเข้าเขมันเลยอย่าเข้าเขมัน
ไม่นั่นทางนี้มันตาก็
ปากกาว่อมเดินมากันนะ
โอ้ย
เออ
หัวตอนนั้นที่ชื่อเลย ไอ้ตัวโดมนั่นตัว
ไอ้ตัวนู้น ต่อไหม
ไอ้ตัวนู้นมันตีบ
เอาป้าไปเลยไปป้าไปเลย
ยาได้ยาได้
เออ
เออ
ใครอ่ะ
ไอ้บิ๊กดา
แต่ว่าไอ้ตัวนู้นจับได้ใช่ไหมไอ้ตัวนู้น ไอ้ตัวนู้นจับได้เลยไอ้เหมือนจับได้เหมือนนะ
ไม่จับได้บางที
อ๋อจับได้บางที่เหรอ
โอ้ แม่ตองว่วงโลมัน แม่ตอง
อ๋อแม่ตองเหรอ แต่ว่าตัวนู้นจับได้ใช่ไหม
ถ้าตองมันที่มั้ง
ไอ้ตัวดำอ่ะ
ฮะไอ้ตัวดำมันตองบางที่แต่ตัวลูกมันนั่นตองได้
อ๋อไปป้ามันไปป้าลุกมันต้องก่อนไหม ได้ไหม หอมอยู่ตรงนี้เลยหอมอยู่ตรงนี้
มันควันในกับโกมีมันอยู่
นี่นะครับ
นุ่มเลย
เด็กเลี้ยงวัวกล้องเต
เออ ไปเร็ว
หอมระวังหอมระวัง เธอเดินระวังด้วย เละจูงเขาอ้อมกันเจม จูงเขาอ้อมกัน เออรู้มันเลยรู้มันรู้มัน หอมรูปมันเลย หอมรูปมันเบาๆ
ใจดาวนี่ก็ มันวิทย์มา หัวเลย
ไปจับมือกับว่ามากัน เป็นไงบ้างวันนี้ได้จับงัวแล้ว
จับนิดนึงอ่ะ
อ่ะแล้วจะจับอีกเหรอ จับไหมลูกพี่เจมบอกไม่แล้วนะ
ไม่
ไปนั่งต่อไป
ร้อนแบง
ร้อนนะเนี่ย
เห็นไหมติดเลยนะอะไรอ่ะไอ้น่าดีอะไรมันบน ไอ้สีมันระเบิดในปากกันนะ สีมันระเบิดในปาก